ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cinnamonlol Channel วันนี้เราอยู่กันที่งานแฟนโทเปียนะไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเมนใคร วันนี้เป็นวันที่สองที่เรามาแฟนโทเปีย วันแรกเรามาดูคอนไปแล้ว สนุกมากแบบสนุกมากกูหมดแรงครับหมดกลับบ้านไปคือหมดสภาพสมาคมหมดสภาพทุกคนตายครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มาดูคอน วันนี้เราจะมาแลกการ์ดตอนแรกก็ไม่ได้จะเล่นหรอก แลกไปแลกมามัน <laughs> ไป ก็คือเมื่อวานมาไปแล้วนะ เขาเจาะไปแล้วหนึ่งรู แล้วก็ข้างล่างเข้าคอนดูไปแล้วอีกหนึ่งรู วันนี้เราต้องเจาะอีกรูปะถ้าเจาะอีกรูก็คือพุนแล้วนะ
ไม่แน่ใจต้องรอลุ้นดู
แล้วถ้าต้องเจาะอีกรูนี่คือจะเจาะไหม
ไม่เจาะ
ไม่เจาะก็ไม่ต้องเข้ากลับบ้าน ขับรถมาเกือบชั่วโมงก็คือกลับบ้าน สามรูครับทุกคน ก็นึกว่าจะไม่เจาะแล้ว แล้วถามเขาว่าพี่เจาะมุมได้ไหม ไม่ได้ครับ ต้องเจาะตรงกลางครับ
Okay.
กลางก็กลาง ตอนนี้เรามีการ์ดใบนี้นะ เราอยากได้ ออฟ สีสีกับน้องกันเชิ้ตสีขาว ดูก่อนว่าจะมีใครแลกกับเราไหม ไปครับ กูว่าไม่มีแน่เลยหายาก
เอาอันไหนจะเอาอะไรคะ
แลกค่ะ อ่ะน้องกันเชิ้ตขาวแลกกับออฟอันเนี้ย
เฮ้ยมีแล้ว คืออันนี้รอรอแรกน้องคริสค่ะ
จบเลย ซื้อ
ไม่ขายค่ะ ไม่ขายด้วย
สิ่งก็ได้เหรอ คิดอย่างเดียว
เอาคิดอย่างเดียว แม่คิด
กูอะคิดมากแล้ว เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวขอไปหาก่อน ขอบคุณครับ บ้านนี้ใหญ่กว่า
คิดสิงโตสีเต็มนะคะ ขอมาแลกเส้นบน
เมื่อวานกูไม่น่าสิงโตไปแลกกับใครเขาเลย ตอนนี้ก็คือซื้อการ์ดแถมโทเค็น ไม่ใช่โทเค็นแถมการ์ด และตอนนี้ พี่ซื้อดีไหมนด พี่ซื้ออีกใบดีไหมอ่ะ ซื้ออีก สามใบ
A few moments later.
ห้าอัน เมื่อกี้ยังสามอันอยู่เลย
ซื้อกี่ใบนะ
ห้า
ลองพูดมาเผื่อได้
ออฟกันไบวิน โอ้โห เดี๋ยวก่อนพี่เขายังโอ้โหเลยคืออะไรวะ
ออฟกันไบวิน
ออฟกันไบวินนะ
ขอได้ครับผม
ได้นะ
ครับผมครับผม
ออฟกันไบวินได้อยู่ในมือเราแล้ว อันนี้เอ้ย ใครอะ ท็อปแท็บ มอน อะไรอะ
เรก
เฮ้ย สงสัยจะไม่ได้ว่ะ
พี่สิงห์
เอาไปแลกได้เนี่ย
เขาแรกอะไรนะเมื่อกี้
อันนี้จะทำอะไรคะ
จะถ่ายรูปลงทวิตเตอร์ แล้วก็ ขอแลก บนครับได้แล้วครับ แลกกันน้องกันชุดครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
กว่าจะได้
กว่าจะได้คือสองวัน น้องน่ารัก เดี๋ยวเราพักการเทรดการ์ดไว้ก่อนตอนนี้เราเหลือออฟสีสีแค่ใบเดียวเราจะไป เดินในงานกัน นิดนึง Land of something ดินแดนแห่งอะไรสักอย่าง จะบอกว่าเนี่ย เดินงานมาสองวันแล้วนะ เจอศิลปินแกรมมี่ครบทั้งค่ายแล้วยกเว้นเมนตัวเองครับ มันใช่เหรอวะ ฟินแลนด์ก็คือโซนที่เล่นเกมกับศิลปินที่เราจ่ายตังค์เล่นอีกทีหนึ่ง ซึ่งไม่เล่น
ทำไมถึงไม่เล่น
เปลืองตังค์
แต่ว่าโทเค็นที่แลกมาก็ หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะ
เราไม่ได้นับไงก็แบบเสียทีละร้อยทีละร้อยทีละร้อยไง ไม่รู้สึกหรอกเสียทีละร้อยทีละร้อยอ่ะ
แกเขามีกันข่าวเขาอยากได้พี่ออฟ
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้
เขาอยากได้พี่ออฟแต่เขามีกันมา
ขอแลก
มิ้น เขาอยากได้พี่ออฟแต่เขาได้พี่กันเขาได้เอาพี่กันมา
ขอแลกน้องกันกับพี่ออฟได้ไหม ออฟสี
ออฟ
ออฟสีสี
ออฟสีสี
ใช่กับน้องกันใบนี้
ได้มาเลยได้มาได้เมื่อกี้เนี่ยเราเพิ่งหยิบมาได้ไง
ไม่มีดวงกับเมนเลย
ได้ค่ะเอาอะไรเอาอะไรได้เด็ก
อุ้ย ขอบคุณครับ
เราได้
ขอบคุณ ขอบคุณครับ ในที่สุดนะครับเปิดไมค์หรือยังฮะ ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วครับ
เปิดไมค์แล้วยังคะ
เปิดแล้วครับในที่สุดเราก็ได้มาแล้วครับออฟสีสี น้องโน้ตครับจับมือครับอ่ามือไม่ว่างจับอย่างนี้ก็ได้ครับ สำเร็จแล้วไปกินข้าวกันเถอะ เออ เย้เย้
เราเริ่มที่ สองพัน บาทก่อนนะ
<laughs> ป๋าเต้เปิดประมูลแล้วตอนนี้
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง สองหมื่นสองหมื่นสามหมื่น ล้านหนึ่ง
<laughs> ป๋าป๋าเต้ประมูลที่หนึ่งล้านละ แล้ววันนี้เราก็ได้การ์ดครบแล้วนะครับ ถามว่าที่เหลืออยู่ไหนอยู่บ้านไม่เอามาเดี๋ยวมันหาย แล้วจะโดนฉกไปเราก็ไม่ต้องเอามาเก็บไว้แฟนโทเปียนอกจากถ้าเราไม่นับคอนเสิร์ตนะคอนเสิร์ตมันสนุกอยู่แล้วแหละกิจกรรม trade การ์ดนี่แหละสนุกละ <laughs> สนุกสุดละเจอกันคลิปหน้าเมื่อไหร่ไม่รู้บ๊ายบาย